ใช้ AI Studio ของ Google ถอดคลิปเสียงมาเป็น transcription ด้วย prompt ง่ายๆ แบบนี้เลย ที่สำคัญใช้ได้ฟรีด้วยนะ ผมทำคลิปนี้เสร็จแล้วอยากจะเปลี่ยนมันไปเป็นบล็อก
5 ฟีเจอร์ที่เซอร์ไพรส์และถูกใจมากๆใน
ใช้ CapCut แยกแค่เสียงออกมานะครับ Google เนี่ยมีเครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่า AI Studio สามารถ test prompt ได้ เขามี prompt gallery อยู่ครับ มีไอเดียของการ prompt ที่ละเอียดมากๆ Cook Helper เมนูอาหาร Sentiment Analysis ชอบคือ Research Assistant ครับ You are Expert Scientific Researcher ช่วยอ่าน Research Paper ข้างล่างหน่อย จะมาใช้ก็คือ Audio Diarization เนี่ยแล้วเขาก็ใช้ prompt นี้เนาะเรากด create new prompt ครับ ลองโยนไฟล์ audio เมื่อกี้เข้าไปเนาะ โมเดลที่ผมเลือกคือ Gemini 1.5 Flash โทเค็นที่เขาใช้ได้ตอน 1 ครั้งคือ 1 ล้านโทเค็นเนาะไฟล์ JSON เนาะ not JSON นะครับคราวนี้รวมมาเป็นแบบนี้เลย ขออีกรอบ โอเค ได้อย่างที่อยากได้แล้ว เปิดเทียบกันดีกว่า
5 ฟีเจอร์ที่เซอร์ไพรส์และถูกใจมากๆใน
อ่ะ อันแรกถูกครับ เนี่ยเพื่อนๆเมื่อกี้นั่งไล่ฟังแบบเป๊ะๆเนาะ ที่ผิดมีแค่คำเดียวว่า feasibility มันถอดออกมาเป็น flexibility อยู่เอามาเทียบกับหลายตัวที่ลองใช้มาไทยสลับอังกฤษได้อย่างแม่นยำ แยกเวลาได้อย่างแม่นยำด้วย prompt ง่ายๆที่เขา suggest ขึ้นมาเนาะ มันฟรีจริงๆใช่ไหม สรุปมันฟรีจริงๆครับ ก็คือดูใน Reddit เนาะ หาข้อมูลใน Google ไม่เจอนะครับ ใช้ฟรี แต่มี rate limit อยู่ ก็คือได้ประมาณ 50 request per day แลกมากับอะไร แลกมากับ data usage ครับ and use your prompt ซึ่งไม่รู้ว่า save แค่ prompt หรือ save data เราไปด้วย AI Studio ของ Google เนาะ แค่มาดู prompt gallery ที่เขา guideline วิธีการสั่งงาน AI มาให้ แค่นั้นก็คุ้มมาก ๆ แล้ว ใครอยากลองใช้ไปลองใช้กันนะครับ ที่ aistudio.google.com